ลวดเส้นหนึ่งยาว ยี่สิบสี่ เซนติเมตร เมื่อนำมาดัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความยาวของด้านเป็นจำนวนนับ จะได้กี่แบบที่ไม่ซ้ำกัน พร้อมวาดรูปประกอบ มีลวดยาว ยี่สิบสี่ เซนติเมตร มาดัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มุมฉากก็คือ เก้าสิบ องศา มีความยาวของด้านเป็นจำนวนนับ จำนวนนับก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไล่ไปแบบนี้นะคะ เป็นจำนวนนับ ถามว่าจะได้กี่แบบที่ไม่ซ้ำกัน พร้อมวาดรูปประกอบ แล้วก็มีพื้นที่มาให้นะคะ โดยมีความยาวในแต่ละช่อง กว้าง หนึ่ง เซนติเมตร ยาว หนึ่ง เซนติเมตร เราจะทำอย่างไรดีที่จะให้ความยาวด้านเป็นจำนวนนับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมก็จะมีสี่ด้านใช่ไหมคะ มีด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง ด้านที่สาม แล้วก็ด้านที่สี่ สี่ด้านนี้จะต้องเป็นจำนวนนับหมด คือความยาวของด้านจะต้องเป็นจำนวนนับ เราก็จะมาเริ่มจากความยาวที่ยาว หนึ่ง เซนติเมตรก่อนนะคะ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมก็จะมีสี่ด้านใช่ไหมคะ ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง ด้านที่สาม ด้านที่สี่ ถ้าด้านที่หนึ่งยาว หนึ่ง เซนติเมตรล่ะ เพราะโจทย์บอกว่าให้ความยาวของด้านเป็นจำนวนนับ เราก็เริ่มจากจำนวนนับแรกเลย ก็คือหนึ่ง ถ้าด้านที่หนึ่งยาว หนึ่ง เซนติเมตร ด้านที่สองก็จะยาวเท่ากับด้านที่หนึ่ง เพราะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ด้านที่หนึ่งยาว หนึ่ง เซนติเมตร เพราะฉะนั้นด้านที่สองก็จะยาวเท่าไหร่คะ ก็จะต้องยาว หนึ่ง เซนติเมตรเหมือนกัน หนึ่งบวกหนึ่งเป็น สอง แล้วยังเหลือความยาวลวดอีกทั้งหมดเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ ลบออกสองเหลือ ยี่สิบสอง นำ ยี่สิบสอง หารสอง ได้ สิบเอ็ด ถามว่าทำไมต้องหารสอง นำความยาวลวดทั้งหมด ลบด้วยความยาวของด้านที่หนึ่งกับด้านที่สองออกไปแล้ว นำความยาวที่เหลือหารสอง เพราะว่าด้านที่สามกับด้านที่สี่ก็จะยาวเท่ากัน เพราะว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ก็จะได้ด้านที่สามยาว สิบเอ็ด ด้านที่สี่ก็ยาวเท่ากับด้านที่สามก็คือ ยาว สิบเอ็ด นะคะ คราวนี้เขาบอกว่า ด้านนะคะ กว้าง หนึ่ง เซนติเมตร ยาว หนึ่ง เซนติเมตร เราก็วาดเลยค่ะ มีที่ยาว หนึ่ง เซนติเมตร ก็คือด้านที่หนึ่ง กับด้านที่สอง พอด้านที่สาม เห็นไหมคะ ความยาวของด้านที่หนึ่ง ยาว หนึ่ง เซนติเมตร ความยาวของด้านที่สอง ยาว หนึ่ง เซนติเมตร แล้วความยาวของด้านที่สาม เราก็นับเลยค่ะ นับไป สิบเอ็ด ช่อง เพราะว่ายาว สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ หนึ่ง ช่องเท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร สิบเอ็ด ช่องเท่ากับ สิบเอ็ด เซนติเมตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ ด้านที่สามก็ยาว สิบเอ็ด เซนติเมตร ซึ่งเท่ากับด้านที่สี่ก็คือยาว สิบเอ็ด เซนติเมตร เราได้รูปที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปความยาวด้าน เรายาวด้านละ หนึ่ง ไปแล้วใช่ไหมคะ หนึ่ง แล้วต่อไปจำนวนนับต่อจาก หนึ่ง ก็คือ สอง เราก็จะได้ความยาวของด้านที่หนึ่ง เป็น สอง เซนติเมตร แล้วด้านที่สองล่ะคะ ด้านที่สองก็จะยาวเท่ากับด้านที่หนึ่ง ด้านที่สองก็ยาว สอง เซนติเมตร สอง บวกสองเป็น สี่ นำไปลบออกจาก ยี่สิบสี่ เพราะว่า เรามีลวดยาว ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ยี่สิบสี่ ลบออก สี่ เหลือ ยี่สิบ นำ ยี่สิบ หาร สอง เพราะว่าด้านที่สามกับด้านที่สี่เท่ากัน ยี่สิบ หาร สอง ได้ สิบ ด้านที่สามก็จะยาว สิบ เซนติเมตร ด้านที่สี่ก็จะยาวเท่ากับด้านที่สามก็คือยาว สิบ เซนติเมตร เราก็ทำการวาดรูปเลยค่ะ ให้มีความยาวด้าน ตามที่เราหาได้ นะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง นะคะ ต่อไปด้านที่สามยาว สิบ เราก็วาดเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ด้านที่สองก็ยาว สอง ด้านที่สี่ก็ยาว สิบ นะคะ ก็จะได้ว่า ด้านที่หนึ่ง ยาว สอง เซนติเมตร ด้านที่สอง ยาว สอง เซนติเมตร ด้านที่สามยาวสิบเซนติเมตร และด้านที่สี่ยาวสิบเซนติเมตร ซึ่งความยาวของด้านเป็นจำนวนนับทั้งหมดเห็นไหมคะ เป็นสอง เป็นสอง เป็นสิบ เป็นสิบ ตามที่โจทย์บอกนะคะ ต่อไปนะคะ เราได้ความยาวด้านที่ยาวหนึ่งเซนติเมตร สองเซนติเมตรไปแล้ว สองแล้วต่อไปจำนวนนับต่อจากสองก็คือสาม ด้านที่หนึ่งเราก็จะให้ยาวสามเซนติเมตร ด้านที่สองก็ยาวเท่ากับด้านที่หนึ่ง ด้านที่สองยาวสามเซนติเมตร นำความยาวของด้านที่หนึ่งบวกความยาวของด้านที่สอง นำสามบวกสามเท่ากับหก นำไปลบออกจากยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ลบหกเท่ากับสิบแปด เราก็จะนำผลลบที่ได้ก็คือสิบแปดหารสองเป็นความยาวของด้านที่สามและด้านที่สี่หารสองเพราะความยาวของด้านที่สามและด้านที่สี่ก็จะเท่ากันนะคะ สิบแปดหารสองได้สองคูณอะไรจะได้สิบแปด สองคูณเก้า ดังนั้นความยาวของด้านที่สามก็จะยาวเก้าเซนติเมตร ซึ่งความยาวของด้านที่สี่ก็จะยาวเท่ากับด้านที่สามก็คือยาวเก้าเซนติเมตร ถ้าเรานำสามบวกสามเป็นหก นำเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด นำสิบแปดบวกหกก็จะได้ยี่สิบสี่ ซึ่งจะเท่ากับความยาวของลวดเส้นที่มีอยู่นะคะ คราวนี้เราก็ทำการวาดรูปเลยค่ะ ให้มีความยาวด้านที่ยาวสาม สองด้านนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ยาวเก้าอีกสองด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความยาวด้านเป็นจำนวนนับก็คือยาวด้านละสาม สองด้าน และก็ยาวด้านละเก้าเซนติเมตรอีกสองด้าน โดยใช้ลวดที่มีความยาว ยี่สิบสี่ เซนติเมตรมาดัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะ ได้ดังภาพนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามีความยาวด้านที่ยาว หนึ่ง สอง สาม ต่อจาก สาม จำนวนนับต่อจาก สาม ก็คือ สี่ ความยาวด้านที่หนึ่งก็จะยาว สี่ เซนติเมตร ซึ่งจะเท่ากับความยาวของด้านที่สอง ด้านที่สองก็จะยาว สี่ เซนติเมตร เรานำความยาวของด้านที่หนึ่งบวกความยาวของด้านที่สองนำสี่ บวกสี่เป็น แปด นำ ยี่สิบสี่ ลบแปดเหลือ สิบหก เรานำ สิบหก หารสอง เพราะความยาวของด้านที่สามกับด้านที่สี่เท่ากัน นำ สิบหก หารสอง สองคูณอะไรจะได้ สิบหก คะ สองคูณแปด เป็น สิบหก เพราะฉะนั้นด้านที่สามยาว แปด เซนติเมตร ซึ่งก็เท่ากับด้านที่สี่ ด้านที่สี่ก็จะต้องยาว แปด เซนติเมตร แล้วเรานำความยาวของด้านทั้งสี่บวกกันก็จะต้องเท่ากับความยาวของลวด เส้นนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร สี่บวกสี่เป็น แปด แปดบวกแปดเป็น สิบหก สิบหก บวกแปดได้ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะเท่ากับความยาวของลวด เราก็จะทำการวาดรูปสี่เหลี่ยม ที่มีความยาวด้านตามที่เราหาได้นี้นะคะ ก็คือ ยาว หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเราวาดด้านที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ด้านที่สองก็ยาวเท่ากับด้านที่หนึ่งก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ด้านที่สี่ก็ยาวนะคะ เท่ากับด้านที่สามก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราก็จะได้ความยาวของด้านที่หนึ่ง กับด้านที่สอง ยาว สี่ เซนติเมตร แล้วก็ได้ความยาวของด้านที่สาม กับด้านที่สี่ ยาว แปด เซนติเมตร ดังภาพนะคะ จากที่เราได้ความยาวของด้านเป็นจำนวนนับมาแล้วเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ จำนวนนับที่ต่อจาก สี่ ก็คือ ห้า เราก็จะใช้ความยาวด้าน นะคะ ที่ยาว ห้า เซนติเมตร ด้านที่หนึ่ง ยาว ห้า เซนติเมตร ซึ่งเท่ากับความยาวของด้านที่สองก็จะยาว ห้า เซนติเมตร เรานำห้าบวกห้าเป็น สิบ เราจะนำไปลบออกจาก ยี่สิบสี่ ก็คือลบจากความยาวของลวดนะคะ ยี่สิบสี่ ลบ สิบ เหลือ สิบสี่ เราจะนำ สิบสี่ หารสอง เพราะว่าจะหาความยาวด้านของด้านที่สามและด้านที่สี่ ซึ่งด้านที่สามและด้านที่สี่มีความยาวเท่ากัน เราก็จะนำความยาวที่เหลือมาหารสอง ก็คือ ห้าบวกห้า เป็น สิบ ยี่สิบสี่ ลบ สิบ เหลือ สิบสี่ นำ สิบสี่ หารสอง สอง คูณอะไรจะได้ สิบสี่ สอง คูณ เจ็ด เป็น สิบสี่ ดังนั้นความยาวของด้านที่สามได้ เจ็ด เซนติเมตร ซึ่งก็เท่ากับความยาวของด้านที่สี่ก็จะต้องยาว เจ็ด เซนติเมตร เราก็จะวาดรูปที่มีความยาวนะคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความยาวของด้านคือ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้าบวกห้าเป็น สิบ เจ็ดบวกเจ็ดเป็น สิบสี่ สิบสี่บวกสิบเป็น ยี่สิบสี่ เท่ากับความยาวของลวดที่เรานำมาดัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้นะคะ เราก็วาดเลยค่ะ ให้มีความยาวด้านที่หนึ่งยาวห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วาดด้านที่สามยาวเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วด้านที่สองยาวห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ด้านที่สี่ยาวเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราก็ได้ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ที่มีความยาวด้าน ด้านที่หนึ่ง ห้า เซนติเมตร ด้านที่สอง ห้า เซนติเมตร ด้านที่สาม เจ็ด เซนติเมตร และด้านที่สี่ เจ็ด เซนติเมตร โดยใช้ลวดที่มีความยาว ยี่สิบสี่ เซนติเมตร มาดัดได้ดังภาพนี้ค่ะ เราได้ความยาวของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือยาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่เป็นจำนวนนับแล้วนะคะ จำนวนนับที่ต่อจาก ห้า ก็คือ หก เราจะให้ด้านที่หนึ่งยาว หก เซนติเมตร ซึ่งความยาวของด้านที่สองก็จะเท่ากับความยาวของด้านที่หนึ่ง ดังนั้นด้านที่สองก็ยาว หก เซนติเมตร เรานำหกบวกหกเป็น สิบสอง ยี่สิบสี่ ลบออกจากความยาวของด้านที่หนึ่งบวกด้านที่สองนะคะ ก็คือลบออกจาก สิบสอง ยี่สิบสี่ ลบ สิบสอง เหลือ สิบสอง เรานำ สิบสอง หารสอง เพราะว่าความยาวของด้านที่สามกับด้านที่สี่ จะเท่ากัน สิบสอง หารสอง สอง คูณอะไรจะได้ สิบสอง สอง คูณ หก เป็น สิบสอง ดังนั้นด้านที่สามยาว หก เซนติเมตร ซึ่งเท่ากับด้านที่สี่ ด้านที่สี่ก็จะยาว หก เซนติเมตร เรานำความยาวของด้านที่หนึ่ง บวกด้านที่สอง บวกด้านที่สาม บวกด้านที่สี่ ก็จะต้องความยาวเท่ากับความยาวของลวดที่เรานำมาดัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ หกบวกหกเป็น สิบสอง หกบวกหกเป็น สิบสอง นำ สิบสอง บวก สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ เราก็วาดรูปเลยนะคะ ก็คือ ยาวด้านละหกเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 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 ยาว ด้านละหกเซนติเมตร หก เซนติเมตร หก เซนติเมตร หก เซนติเมตร หกบวกหกเป็น สิบสอง หกบวกหกเป็น สิบสอง นำ สิบสอง บวก สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ เท่ากับความยาวลวดนะคะ แล้วมีอีกไหมคะที่จะ มากกว่านี้ ถ้า จำนวนนับที่ต่อจากหกก็คือ เจ็ด ซึ่งก็จะไปซ้ำกับรูปที่มีความยาวด้าน เจ็ด เซนติเมตร เจ็ด เซนติเมตรแล้วใช่ไหมคะ พอเจ็ดแล้วต่อไปแปดก็มีแล้ว เก้ามีแล้ว สิบมีแล้ว แสดงว่าถ้า ลวดหนึ่งเส้นยาว ยี่สิบสี่ เซนติเมตร นำมาดัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความยาวของด้านเป็นจำนวนนับ ก็จะได้เท่านี้ค่ะ ก็คือได้ทั้งหมดกี่รูปคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราจะวาดได้ทั้งหมด มาดูสิคะ ว่าเราวาดได้ทั้งหมดกี่รูป อันนี้ความยาวด้านนะคะ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม รูปที่สี่ รูปที่ห้า รูปที่หก ได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมด หกแบบ
SUPERKATT.